พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูพี่อ้วนย้ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักนะคะ ราคาหลักหมื่นเหมือนกันค่ะทุกคน ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง
และตอนนี้เรากำลังเดินตามพี่อ้วนนะคะ เดินตามไปเอาลูกนกนะคะ เพราะว่ามีพี่โอ่งอะค่ะ พ่อพันธุ์หลักของเรานะตอนนี้กำลังเลี้ยงลูกอยู่
อะไร ไหนพี่โอ่งมา
โอ้ยลื่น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  พี่โอ่งพักเองเหรอเก่งจัง
อืม
พี่โอ่งคือพ่อของโควิดโคตี้ดีดีแล้วก็ปีใหม่นะคะ แล้วก็นกชุดใหม่ล่าสุดที่เรามีเสียงออกไปให้ทุกคนนะคะ อย่างเช่น เอ ศูนย์ สี่ ที่ขายไปแล้ว
ไปไป
และอีกหลายๆตัวนะคะ หนูไปลองนอกนะคะ
เอานี่ไปด้วย
อะไรวะ ว่าไงลูก พ่อรอหนูด้วย มาถึงแล้ว
มาพี่
เอาอะไรเข้าก่อน อาจจะมีดิ้นบ้างนะคะทุกคน เป็นธรรมชาติของนก นกมีปีก
นี่พี่โอ่งลูกหนูนะนี่ นี่นะพ่อไว้นี่นะ
เลี้ยงลูกนะลูก
ติดมาทำไมเนี่ย อ่ะนี่ลูกหนูลูกหนูนะ มาพี่โอ่งไป นะ พี่โอ่งลูกหนูลูกหนูโอ้ยไม่ดีไม่ดีคว้าที่มาที่พี่โอ่งทำ
หน้าทิ่ม
สุดจะเอาหักอีก
เข้าปุ๊บครูปั๊บเลยเหรอลูก
เนี่ย
พี่โอ่งเป็นนกที่เสียงดังมาก
พี่โอ่งลูกนะน่ะ
ตัวอื่นเขายังเฉยๆกันนะ ฮะป๊าป๊า
เนี่ยจะไข่
เหรอ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันทีหลังนะคะ ว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไง เห็นคอพี่โอ่งปะ เคยโดนแบบ
ไปไปไปดูลูกไปดูลูกพี่โอ่ง ไปไปดูลูก ไปไปดูลูกแล้วลูกหนูนะไป ไป เนี่ยลูกหนูนะคะ ให้ดีๆลูกเนี่ยลูกหนูทำดีๆนะเนี่ยล้างใหม่นุ่มแมวมันเยอะลูกไป ไปอย่ากวนไป
โอเคค่ะ
พอละ
ตอนนี้ได้เอาพี่หลงนะคะ พ่อใหญ่ของบ้านเข้าหาตัวเมียเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดูดูดู
กำลังคูตัวเมียใหญ่เลยทุกคน พี่หลงเชื่องนะคะ
อืมแอนใหญ่แล้วตัวเมียตัวเมียนี่ใส่ขน
พี่หลงหาแม่ ได้เมียแล้วคงไม่หาแม่หรอกดูแล้วอะหาแม่เร็ว เร็ว หาแม่เร็ว หาแม่เร็วเร็วเร็ว ไม่หา
ตัวเมียใส่ขนรอปล่อยปล่อยปล่อยให้ตัวเมียใส่ขนรอแล้ว
โอ้ มีเมียแล้วลืมแม่แล้วเราอะ
ดูกุหลาบอกลองดูถ่ายกุหลาบอกลองนู่นเห็นเปล่า ถ่ายใกล้ๆก็ได้
อ๋ออันนี้ตัวเมียเหรอคะ
กุหลาบ
เจ้ากุหลาบ เจ้ากุหลาบ นกอกล่อง ตัวเมีย อกล่องชัดเจนเลยทุกคน กี่กุกคะเนี่ยกุหลาบ
สามกุกคูอ่าง
สามกุกคูอ่าง แต่เป็นตัวเมีย นะคะ แม่จับได้ไหมลูก
ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ แม่จับไม่ได้
ลาบลาบ กุหลาบไปไหน
ไม่ได้ ไม่ได้ พ่อก็ไม่ได้แล้ว
ลาบมานี่มา
อ่ะแล้วพี่เอาพี่โอ่งไว้ไหนอะ
ลาบ
อ๋อ ย้ายพี่โอ่งลงข้างล่างตอนแรกอะ ตอนที่ย้ายมาวันแรกพี่โอ่งอยู่นี่ค่ะ
มันทึบแล้วดื้อ
แล้วอยู่ตรงนี้แล้วพี่โอ่งดื้อ เพราะว่ามันทึบไป ก็เลยย้ายมาไว้นี่ น่าจะ พี่อ้วนคิดว่าเป็นความเคยชินของเขา ให้เขาอยู่ริมดีกว่า มันโล่งๆหน่อยทุกคน
อย่างนี้เรียกนกอกล่องหรือขาดสารอาหารนกผอมนกผอม
นกพร้อมเหรอ
อืมอกล่องล่องลึกมาก
อือหือ เต็มหน้าแม่เลยลูก โอ้ครูใหญ่เลย
น่าจะไม่มีปัญหาคู่นะ
พี่หลงนะคะ
พี่หลงไม่ค่อยตีตัวเมียนะ อืมแบะให้นี่นี่นี่ นี่ น่าจะสำเร็จ
พ่อดูมีความสุขมากแหละ อันนี้คือกี่คู่แล้วเนี่ย
แปดคู่ครึ่ง
หนึ่ง อะ ทำไมมีครึ่งด้วยอ่ะ
เอาเทพนกออกเมื่อคืนนี้ดิ้น
อ๋อ ดินใช่ไหมตีตัวเมีย เลยเอาออก
เอาตัวเมียออกเพราะว่ามันย้ายมาแล้วมันไม่ชิน พี่หลงเล่นเล่นพี่โอ่งอ่ะ
นี่มือปืน <laughs> มือมือปืนอยู่ข้างหลังค่ะทุกคน ทั้งหมด สิบสองคู่
ยังไม่ครบกรงมีสิบสองห้องแต่ตอนนี้ได้แค่สามหกแปดได้แปดคู่เพราะว่า
ใช่ไหม อืม อืม
โหเสียชีวิตไปหลายคู่ นะครับ
เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะว่าพี่อ้วนทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วค่ะ เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ ห้องนี้ถือว่าโอเค เดี๋ยวจะมีพัดลมแต่น่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าค่อนข้างจะร้อนนะคะ จะเป็นพัดลมติด แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะติดมุมมุมไหน นะคะ น่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แหละ
ใช่เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์
เพราะมันประหยัดทุกคน หนูจะทำให้มันประหยัดที่สุดอะจะได้ไม่มีปัญหา เรื่องค่าไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เรากำลังตอนนี้กำลังดูปั๊มด้วยปั๊มปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์
อืม อืม
เราจะทำเป็นทั้งบนเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นน้ำน้ำวนระบบน้ำวน
อืม ก็ต้องมีรางน้ำ
ใช่ถูกต้อง
อืม งานใหญ่งานยาวทุกคนเดี๋ยวค่อยๆถ่าย ค่อยๆทำให้ทุกคนดูนะ ดูเหงื่อหนูดิ เหงื่อ ดูเหงื่อหนูดิ มันก็ค่อนข้างร้อนแต่ตอนนี้เอาพัดลมตัวเล็กมาเปิดให้อยู่นะคะ
ระบายอากาศเฉยๆเพราะว่าหน้าต่างเราเปิดสองบานไม่ได้
ก็ ใช่ระบายอากาศ ใช่
เพราะว่าแดดมันส่องเดี๋ยว เอาต้นไม้มาใส่แล้วก็จะเปิดสองบานได้
อืม
นะครับ
ยังไงก็ ฝากติดตามพี่อ้วนนกเขาใหญ่ด้วยนะคะทุกคน
ต้องมีห้องกลางอีกห้อง
ไม่ได้เดินไม่ได้เราตัวใหญ่ ดูลักษณะตัวเราสองคนด้วยเราตัวใหญ่เราเดินไม่ได้แน่
มัน มันไม่พอ เดี๋ยวต้องหาเพิ่ม
ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ จะพยายามลงเรื่องราว อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ตามนะคะ แต่ก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนรู้ว่าเป็นแนวทางให้กับ มือใหม่ ที่ที่โทรมาสอบถามเรื่อยๆ อยากรู้อะไรเราก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนะคะ ดูเหงื่อดิ เหงื่อหนูไหลเต็มเลยทุกคน <laughs> มันหัวเราะใส่หนู ก็น่ารักดีนะ มีการหัวเราะใส่ด้วยทุกคน
จับหน่อยเร็วใครจะให้จับจุกให้จับไหม
โอเคเดี๋ยวไปดู
จุกจับหน่อยจุกจับหน่อย
ไปดูนกเขาแขก
จุกจับหน่อยจับ จุกจับหน่อยเป็นตัวเดียวที่มีจุกนะ จุกจับหน่อย
อืม
จุกจับ
ตัวผู้ตัวเมีย
จุกน่าจะตัวผู้ จุกจับหน่อย
แล้วตัวที่เราเคยเอามาปล่อยบินนะ อ๋อ เราให้เด็กไปแล้ว
เราให้ น้องเข้าไปแล้ว
เราให้น้อง เอฟ ซี ไป
ก็เดี๋ยวจะทำมือปืนขึ้นมาใหม่นะครับก็จะมีจริงๆแล้วมีชุดลูกพวกนี้อยู่นะแต่ยังเด็กอยู่ครับเดี๋ยวจะทำ
สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ
วันนี้เราก็มา ดู เขาเรียกอะไร
น้องย้อนแสงอ่ะ
มาดูหน่วยรบ
อืม
หน่วยรบของเราเราให้ดูฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้เราไม่ไปดูดูฝั่งนี้
อ่ะ
ให้ดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวก่อนนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยไข่กันแล้วมือปืนเรา
อืม
นะครับอันนี้ก็ไข่แล้วอันนี้ฟักไข่เจ้าคูอ่างแล้ว
อืม
นะครับลูกโทนนะครับ มีเชื้อด้วยนะครับตั้งแต่ย้ายมานี่คูอ่างไข่แล้วนะครับ
อืม
ลูกโทนแล้วก็มีนี่ไข่พี่โอ่งครับไข่พี่โอ่งก็ลูกโทนเหมือนกัน
อืม
นะครับไข่พี่โอ่งลูกโทนเหมือนกัน นะครับอันนี้ไข่มือปืนมือปืนมือปืนทำงานอยู่ นะครับก็แล้วก็ ครูอ่างก็กำลังจะไข่ใหม่อีก
อืม
นะครับ แล้วก็นี่สามกุกกำลังหารัง
เดี๋ยวหนูกลับกล้องให้ดูนะคะทุกคน ชุดนี้นะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ได้นานยัง
อันนี้นกผอมปะใช่นกผอมไหมนกมันผอมปะอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ อันน่า เราย้ายได้มาอยู่นานยังคะเนี่ย ตรงเนี้ย
ก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า อ่าสามสิบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับอาทิตย์กว่าๆก็เริ่มทยอยไข่แล้วนกเรา
อืมเพราะว่าตรงเนี้ยมันมิดชิดแล้วไม่มีอะไรกวน
นะครับ
แล้วหนูจะคาบไปไหนล่ะลูก
ไม่พอใจไม่พอใจเขาไม่พอใจมีอยู่สองคู่นะครับที่ไม่พอใจรัง
อืม
เขาจะเอาอาหารทำกระป๋องเฮ้ยเอากระป๋องทำ
<laughs> เอากระป๋องทำรัง
เอากระป๋องทำรังอ่า
อืมอืมอืม
นี่ ไม่พอใจ
คาบทำไม แม่ถามหน่อยคาบทำไม
เอาฟางให้แล้วไม่พอใจพอใจ
ทำในกระป๋องเหรอ
ทำในกระป๋อง
ติ๋วตันก็ไม่พอใจ สามกุกก็ไม่พอใจ ไม่พอใจใคร
ไม่พอใจรังหรือรังแล้ว
นั่นดู ดูทำ ดูสามกุกทำ
นี่ครับมาดูนี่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 ชุดความหวังเรานี่นี่นี่ใครอยู่ในใครอยู่ในรัง
ใครอยู่ในรัง
พี่หลง
เหรอ
ครับ
พี่หลง
พี่หลงนะครับนี่พี่หลง
เอาพี่หลงกลับมาเพาะนะคะ
เนี่ยเรียกรังแล้ว
จะดูซิว่าพี่หลงมีเชื้อไหม พี่หลงจำแม่ได้เปล่า
กำลังเรียกตัวเมียเข้ารัง
พี่หลง
นะตัวเมียเข้ารังแล้วเห็นไหม
มาหาแม่เร็ว
นี
อ้าวโดเมจิกเลย
่
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่นี่เลยขยับให้ฉันหน่อยฉันจะเข้ารัง
แล้วพี่โอ่งอ่ะ
แล้วก็ ชุด ดิวตันก็เริ่มเข้ารังแล้ว
จ้ะ
นะครับ ตอนนี้
คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันยังเป็นปัญหาอยู่ที่ว่ามันเป็นหน้าต่างทุกคน แล้ววันนี้ไปซื้อต้นไม้มาแล้ว จะเอามาไว้ในนี้แหละแต่อาจจะมีแบบว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้จะเอาออก
อืม
ต้นไทรเกาหลีนะครับเอาออกครับเดี๋ยวเราจะใช้โมกแทน
อืม แต่อาจจะมีปัญหาที่ว่า
หรือไม่ก็
ตรงข้างนอกอ่ะ มันเป็น กลัวมีคนเดินมา แล้วมามองอย่างเงี้ย ก็ต้อง
นี่คุกคุกคุกฟังฟัง
ล้อมแหละ
ไม่ทันแล้ว เขาพูดตอนแรกว่าคุกคุก
ก็กุกอ่ะ โกโคกู
อืม
มันร้องไงนะ โกโคกุ
โกโกกุกโกโกกุก
อ๋อ
กุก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 
ไข่ยังอ่ะ
ยังกำลังเข้าคู่ สามกุกแกมสี่ปลา
อ่าอ่า
ต่อได้กับมือ
อืม ตัวไหนเขี่ยยับเลยนะน่ะ เสียงอ่ะ
ดิ่วแม่กำไร
ข้างล่างเหรอ
ใช่ไม่ยอมไม่ชอบไม่ชอบหรือ
โอ้โหลูกลูกเขี่ยแบบ
หรือบานเลยหรือหลังหรือหลัง
ทุกคนดู บาน เขี่ยบาน เละหมดเลยรัง ทำไมอ่ะ
ครูอ่างชุดครูอ่างทำรังแล้ว
กูอ่าง ทำรังแล้ว โอเคค่ะ
กำลังจะไข่ครับครูอ่างกำลังจะไข่ไว้
ทุกทุกตัวนะคะ จะมีลิ้นทะเลนะคะ มีเด็กถามเหมือนกัน มีเด็กๆถามเหมือนกันว่าทำไมพี่อ้วนต้องให้ลิ้นทะเล
ก็เป็นแคลเซียมนะครับสำหรับนกถ้าบางคนหาลิ้นทะเลไม่ได้ก็ซื้อแคลเซียมผง
เป็นแคลเซียม อืมอืมอืมจบ
จบ แต่สำหรับเรา เราหาได้แต่มันก็จะแพงหน่อยครับ
อืมอืม อืม พี่องค์อยู่ไหนอะ
จิกลิ้นทะเลอยู่
อ่ะลองดิ ลอง ลองเล่นกับพี่องค์ดิ
โองมา โองมาแล้วมาเร็วโองมาเร็ว โองมาหนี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 ไปแล้ว เดี๋ยวคู่มากกับพวกนี้ ข้างกันอีก
บานแตกไง <laughs> พี่องค์
ข้างกันอีก กุหลาบกุหลาบนะครับกุหลาบเป็นนกที่ผอมมาก อกล่องเชียร์
อกล่องเลยใช่ไหม ตอนนี้นะคะกำลังเล็งพื้นที่อยู่ว่าจะเอาพี่ยักษ์เข้ามาไว้
อ่ะคลิปนี้เพิ่งนึกได้ผมอยากขอความคิดเห็น เอฟ ซี ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผม
อืม
ตั้งเป้าไว้แล้ว ไม่รู้ว่าแอดมินลงหรือยังที่ตั้งเป้าไว้ทั้งหมดยี่สิบคู่
อืม ลงแล้ว ยี่สิบคู่อ่าอ่า ลงแล้ว
ตอนนี้ผมกำลังจะทำนกมงคล นะครับ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงอย่างตัวอย่างเช่นไอ้พวก
อืมอืม
สามกุกดิวตันนี่ก็นกมงคล เทพนมก็นกมงคล
อืม
แต่ที่ผมจะทำต่อไปคืออกล่อง
อืม อืม
นิลการ
อืม
นะครับ ที่กำลังจะทำนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอกล่องนิลการนะครับ แล้วก็
นิลการมันจะดำเหมือนพ่อหรือถ้าพูดถึงเราเอาตัวนิลการลงเพาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะลองเฉยๆนะครับ แต่อยากจะถามความคิดเห็นของทุกคน แต่อกล่องอะผมทำแน่นอน
อืม อืม
อกล่องผมทำแน่นอน เพราะอกล่องส่งพันธุกรรมได้ แต่นิลการเราไม่รู้
อืม
นะครับ
คาบทำไมลูก
ทำรังไงแม่ นี่เป็นชุดใหม่ที่ทำขึ้นมา
อ๋อ
ชุดใหม่ที่ทำขึ้นมาก็นี่เข้ารังแล้ว
อืม อืม
ก็ตอนนี้
ตอนนี้ก็มีบางตัวไข่แล้วนะคะ
อ่า มันมีทุกคนคิดอย่างนี้ มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เล่นนกเขาใหญ่บางคนเขาจะคิดว่ามือปืนไม่สำคัญ แต่ถ้าเพาะเพาะธรรมดาไม่ได้คิดเฉพาะเอาจำนวนอ่ะ
อืม
เพราะเพราะแบบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม อืมอืม
มือปืนไม่จำเป็น นะครับ แต่ถ้าเพาะอย่างผมคือเป็นลูกนกต่อทุกใบของของไข่เชื้อของเขาอ่ะ ทุกใบอ่ะมีความหมาย
มีค่า
มีค่ามากนะครับ แก่การรอคอย
ค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่าย
นะครับ
<laughs> โอ้หงอย หงอยไปเลยทุกคน <laughs> โอ้เด็กอ้วนหงอย เอามันก็จริงๆอะมันมีค่าใช้จ่าย
โอเคครับงั้นเราแค่นี้แล้วกันเนาะเอาไปไว้ต่อคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้โอ้ไม่ใช่โอเอโอเอ อะไข่ทุกใบมีค่า
เราก็เลยต้องใช้มือปืน ซึ่งมือปืนน่ะ ถามว่ามันกินอาหารเยอะไหม จริงๆอ่ะ ถ้าเลี้ยงจำนวนเยอะอย่างเราเนี่ย ถ้าอาหารมันเยอะนะแต่สำหรับเรา
อืม อืมอืม
มันคุ้ม
อืมอืมอืม
นะครับ กว่าเราจะได้ลูกนกแต่ละตัว
แต่คือว่านี่ดูพื้น
แต่มือปืนมันก็ไม่ได้ดีทุกตัว ไม่ได้ดีทุกคู่นะครับทุกคน
อืมอืม ดูพื้นพี่อ้วนไม่ได้ทำสกปรกนะ
นี่
เอี่ยมนะสะอาดนะ
กวาดทุกวัน
กวาดทุกวันแต่วันนี้ยังไม่ได้กวาด
เศษอาหารมันจะมีเศษอาหารที่หลงเหลือ เศษอาหารที่หลงเหลือเราก็จะไปให้ไก่ในเล้ากิน
จ้ะ
นะครับ เราใช้ทุกระเบียบนิ้วได้อย่างหนึ่งที่เราลดต้นทุนคือเราทำข้าวฟ่างเอง
อืมอืมอืม
นะครับมันก็เลย
ยังอยู่ใช่ไหมข้าวฟ่างเรายังอยู่
ยังอยู่ เราก็เลยมีข้าวฟ่างให้เนี่ยครับเนี่ย นี่ครับคือข้าวฟ่างเรา เรามี
ข้าวฟ่างแรง
เรามีข้าวฟ่างเองนะครับ มันก็เลยประหยัดต้นทุนนะครับ
เดี๋ยวก็จะปลูกอีกจะปลูกล้อๆบ้านเนี่ยแหละข้าวฟ่าง
ก็ โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรเรียกลงรังแล้วฮะมือปืนเรียกลงรังมันก็คลาสสิกดีนะมือปืนมันก็สีสวยดี นี่
<laughs>
เอ้ยมือปืนปีกควายในมงคลปะ
น้องเป็นนกตลกนะคะทุกคน หัวเราะตลอดเวลา โอเคค่ะ วันนี้เราพาดูแค่นี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่พี่อ้วนทำกรงเสร็จย้ายเสร็จที่หนูถ่ายวันนั้น จนถึงวันนี้ก็ไม่ถึงสองอาทิตย์อ่ะ
ยังไม่ถึงถึงสองอาทิตย์แต่นกก็เริ่มไข่แล้วตอนนี้ได้ได้สองคู่แล้ว
อ่ะเริ่มขายแล้วปรับตัวแล้ว
อ่าสองคู่
หนูจะหนูกำลังจะซื้อพัดลมมาติดให้เด็กๆนะคะตอนตอนนี้ใช้พัดลมไฟฟ้าอยู่นะคะ
เป็นพัดลม
เอามาเปิดให้เด็กๆ แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นพัดลมพลังงานแสง
โซลาร์เซลล์แล้วก็
แสงอาทิตย์
อนาคตจะมีเดี๋ยวพอถึงหน้าร้อนนะครับหมดหน้าหนาวนี้
จะเป็นสปริงเกอร์
จะเป็นสปริงเกอร์ระบบน้ำวน
อืมอืมอืม
ใช้ระบบน้ำวนแล้วก็ใช้ตัวเซ็นเซอร์
อืมอืม
จับเวลาตั้งเวลาได้อ่าเป็นตัวตั้งเวลาเปิดทุกสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม น้ำวนก็คือ
ทำรางน้ำ
เอาเอาไว้ข้างล่างใช่ไหม ทำรังน้ำ
เราทำรางน้ำให้ลงมุมเดียวแล้วก็มีอ่าง
เออ เออ
เรามีอ่าง
อ่างในนั้นมีปลา
ใช่อ่างในนั้นมีปลา
แล้วดูดขึ้นมาเหม็น
ไม่ใช่อ่างในนั้นก็มีเขาเรียกอะไรนะแหน แหนแดง
อ่า อ่า
แหนแดงที่เราจะเอามาเลี้ยงไก่ได้เป็นระบบหมุนเวียนนะครับ
อ๋อโอเคโอเคเอ้าแล้วแหนไม่เข้าระบบเหรอ
อ่า โอเค เรามีกอง
โอเค โอเคโอเค
พอมีกองแล้วเราก็มีขุยมีฉาบมีชิงไม่ใช่กองอย่างนั้น
อืม อืม ไปกันใหญ่แล้วทุกคน
โอเคตัดออก
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่ตัดออกหรอกหนูจะเอาทุกคนให้ทุกคนดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตอนนี้เก้ากรงกรงนี้ เทพนมนะครับดูใจแรกนะครับเทพนมนะครับเทพนมตอนนี้จับออกก่อน นะครับเพราะว่า
อืมอืม
เขาขับตีกัน
อืม
เพราะขับตีกันเหมือนกวน
อืมอืม
กวนกวนเขาเรียกอะไรกวนสมาธิของคู่อื่น
อืมอืม
ก็เลยเอาไปจดกันไว้ก่อน
แล้วก็นี่มันยังมีพื้นที่ว่างอยู่ทุกคน แล้วก็จะทำต่อไปแล้วต่อไปอันเนี้ยต้องเอาออก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ดันอันนี้กลับด้าน ตอนนี้เป็นแนวนี้ใช่ไหมครับเป็นแนวนี้นะ
อ่า
เราก็จะหันเป็นแนวนี้
อืม
นะครับ
จะได้พื้นที่อีกหน่อยหนึ่งจะเอาเครื่องซักผ้าหนูออกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับก็จะได้พื้นที่ต่อไป
เพราะตอนเนี้ย เพราะตอนเนี้ยเครื่องซักผ้าหนูเหลือพื้นที่แค่นี้เอง
เนี่ยครับก็จะต่อต่อไม้ชนนี่เลยเนี่ยครับต่อไม้ชนนี่เลย
อืมอืม
มันก็จะได้อีกชุดหนึ่งอีกประมาณเก้ากรงแล้วก็ได้ด้านข้างด้านนี้ด้วย
อ่าอ่า
ก็คือจะทำให้ครบยี่สิบเราจะพอแค่ยี่สิบถามว่าทำไมพอแค่ยี่สิบคุณลองคิดดูเก้ากรงกับมือปืนสิบสองคู่
อืม
แล้วถ้าทำต่ออีกเก้ากรงหรืออีกสิบกรงก็มือปืนก็ต้องเพิ่มเป็นยี่สิบคู่เหมือนกัน
อืมอืม
ก็คือจะให้ชนยี่สิบต่อยี่สิบ
อืมอืม
ตอนนี้ ค่าใช้จ่าย สุดยอดแต่เราไม่กลัวครับ เพราะว่าเรามีต้นทุนที่ดี
ใครคือไม่กลัว
เราไม่กลัวต้นทุนเราคืออะไรข้าวฟ่างเรามีข้าวฟ่างอยู่ตอน
เราคือใคร เราคือใคร
ผม ผมมีข้าวฟ่างอยู่ตอนนี้เรามีข้าวฟ่างตุนไว้แต่ถ้าหมดข้าวฟ่างแล้ว
<laughs> ขายนกเลย
เราก็จะขายนกทะเบียนลูกผลผลิตออก
<laughs> โอเคค่ะทุกคนยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ
คอยติดตามลูกพี่หลงด้วยนะครับ ลูกพี่หลง
พี่หลงออกมาแล้วน่ะ เอาลงไปในน้ำกระโดดลงในน้ำเพื่อ
พี่หลงพี่หลง
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเรานะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย